ตามนะครับ
มาถึงมือพอดีครับ
ท้าย
พอดีครับ
มาถึกมื้อพอดีแม่นบ่คะ <chuckles>
ครับ
ครับโค้งสุดท้ายนะครับวันนี้เนาะ
โค้งสุดท้าย
ฝันดีว่าพ่อฝันดีมากฝันว่าอย่างไรเนาะ
ครับ ฝันดีครับ ผมก็ไปเอาเลขให้เพิ่นมื้อวานนี่เอาอยู่
เอาเลขมาแล้วฝันเลยบอก
พุ่นล่ะครับ เอาเลยอุบลพุ่นครับ
ไปลักเอาเลขมาอีกไหมพ่อ
ไปลักเอาเลขมาแล้ว
ครับ ก็ได้แค่เลข015กับ69เท่านั้นล่ะครับ
อันนี้เป็นเอายังไงคุณพ่อเล่าให้ฟังนิดหนึ่งครับคนเขียน
ก็ ไปเอาเงินเก่าเพิ่นครับ
เอาเงินโบราณ
เอาเงินโบราณเงินเฮียนะ
เงินโบราณ
อืม
เงินเลียนะ
เงิน
เงินมีหงมีหยังนะ
อืม
มันได้1เอามันได้0 015กับ
คือ
69
เขามารับไป
ครับ ขี่มอไซค์ไป
อ๋อไปกับผู้ใดแนวพ่อ
ไปกับพ่อใหญ่ทีบสองคน
อ๋อ
จานทีบ แต่ผมก็มามื้อเช้านี่ล่ะ
อืม
ครับ
ไปก็บ่ายโมงเพิ่นก็ลงมานี่ก็มาฮอด4 โมงไปกลางคืนเด้ไปแต่ตี 2บ่
เฮ็ดเอาตอนกลางคืนบ่ค่ะ
บ่ครับแจ้งแล้วไปนอนท่าเพิ่นเฮ็ดอยู่บ้าน
โอ
บ่าย้เพิ่นเลิกงานนะ
ค่ะ
บ่าย 2บ่าย 3
ครับถ้าเอาอย่างนี้เนี่ยพ่อไม่พลาดบอกส่วนใหญ่จะพลาดยากบอก
ครับ แต่ว่าผมว่ามัน เลขตัวนี้มันคือสิเข้าคือกับต้นกล้วยเลยนะ เพราะว่ามันเอาแบบเดียวๆกันนะ
เขาต้นกล้วยที่เข้าสามตัวตรง
อืม
ครับ มันก็ได้015กับ69ผมมั่นใจแรงเลยนี่
อืม
015กับ 69
แบบ ครับแบบต้นกล้วยเลย
มั่นใจแรง
ครับแล้วฝันไหมพ่อเอาเลขแล้วมาฝันไม่คืนเลยครับฝันไหม
ฝันดีอยู่ครับ
ฝันว่าจะไหนครับผม
ฝันว่าได้ของได้นั่นได้นี่ดีอยู่
ฝันว่าได้ของ ได้ของได้นู่นได้นี่ครับฝันกันได้น่าจะได้นะ
ได้ของนี่คือหยังเนาะของเนี่ยค่ะ
ครับม่วน ได้กินข้าวกินหยังแหน่เขาเอาของเอาหยังมาให้แหน่นะ
อ๋อ ค่ะ
เอากบเอาปลามาให้แหน่จั่งซั้นนะ
อืม
ครับ อ่ะคุณพ่อเขียนเลยดีกว่าเนาะ
ก็เขียนเลยครับเขียนเลย
จ้ะหาเลขคุณพ่อเนาะ
ผมเขียนบ่ค่อยงามครับ
อ๋อบ่
อือฮึ
ก็เขียนเอาเลยครับ เขียน
เขียนตัว
0ครับ015
015เนาะค่ะ
ครับก็69ครับ
69งวด คราวที่แล้วที่คุณพ่อว่าอะไรนะ961 69ก็ตัวเดียวกันเนาะก็ตัดออกเนาะ
ครับ ครับนี่ล่ะผมไปเอามาเมื่อคืนนี่ล่ะ
อืม
สดๆร้อนๆเลยเนาะ
อ๋อชนกัน
สดๆร้อนๆเมื่อคืนนี่เนาะ
สดๆ ร้อนๆโค้งสุดท้าย
ครับ
โค้งสุดท้ายด้วยพอดีหนึ่งพอล้ำ
โค้งสุดท้าย
เพิ่นว่าบ่ให้บอกไผแต่ว่าผมบ่บอก
อ๋อบ่
เพิ่นว่าบ่บอกไผ
อ๋ออันนี้เป็นเลขลักเอาที่พ่อไปลักเอาแล้ว
เลขลักเอาเลย
เลขลักเอานะครับ
เลขลักเอา
ครับ
เลขแล้วเอา
ได้เข้าตลอด
อย่าคุยเสียงดัง
เข้าตลอดเนาะ
อย่าคุยเสียงดังทุกคนนะครับพ่อบอกว่าไม่ให้บอกไผเลขเป็นเลขลักเอาเป็นลักเอา
เลขลักเอาเด้อจ้ะ
อันนี้ก็ลักถ่ายเหมือนกันเด้อพอเด้อลักปล่อยคลิปเหมือนกัน
<laughs>
ลักเหมือนกันนะครับ
ตอนนี้
เออรักคือกันน่ะเนาะ
ลักปล่อยคลิป FC ลักปล่อยคลิปเหมือนกันนะครับตอนนี้
เลยอุบลไปพู้นแหล้ว
เลขที่เราอยากได้นะคะก็
เลยอุบลไป
ครับ
คือเลขลักเอาของพ่อ
อืม
ไปไกลนะครับ
ล้ำนะคะเพราะว่า
เลยอุบลไป40
พอลำ
ท่านชอบไปลักเอาเลขแล้วก็เข้า
โล
อืม
40 โลไปไกล
ตลอด
ครับเจ้าของเพิ่นว่าบ่ให้บอกไผ
เหมือนกันเนาะ
ห้ามบอกใครด้วยแต่เราได้นะคะ
ผมก็เลยบอก อันนี้นะ
เจ้าของเป็นว่าห้ามบอกใครนะครับ
เลขลักเอาเงียบๆนะคะท่านผู้ชม
ครับ เอสก็ว่าจะไม่บอกใครครับบอกแค่ FC อยู่ใน YouTube
เห็นแล้วก็ไปซื้ออย่าบอกใคร
เห็นแล้วอุบอิบนะคะเงียบๆ
ค่ะพ่ออารมณ์ค่ะ
ใคร
เป็นเลข
ครับ
ได้ดูผู้นั้นถือว่าโชคดี
ลักเอา
ถือว่าฝันดีเนาะค่ะหลังจากที่ได้
ครับ ครับได้มากก็ฝันดีเลยครับ
ได้มาก็ฝันดีนะคะ
ครับ
ฝันดี
ไปลักเลขแล้วก็ ฝันก็ฝันดี
คือจั่งต้นกล้วยแม่นบ่ค่ะสามตัวตรงๆนี่บ่ค่ะ
ครับ ผมก็ว่ามันสิเข้าคือต้นกล้วยเลยล่ะ
เพราะว่าพ่อมั่นใจเนาะเมื่อกี้เนาะ
ครับ
ผมคิดว่าจะเข้า3ตัวตรงไหมครับแบบนี้
ครับ
ครับผมคิดว่าจะเข้า3 ตัวตรง
เพราะว่ามันได้อันเดียวกันคือจั่งเอาที่ต้นกล้วยเนาะแม่นบ่ค่ะ
ครับมัน ไปเอาแบบเดียวๆกันล่ะ
อ๋อบ่
คือกัน
อ๋อแบบคือๆกัน
ครับ
อืม
แต่แอดมันก็ได้ไปถ่ายทำพ่อทำพิธีเอาเนาะ
ไปถ่ายบ่ได้ดอกเพราะว่าพ่อไปลัก
ไปนั่งนะพ่อ
พ่อช่วยเขียนเพิ่มหน่อยมาเอาปากกาเดี๋ยวเขียนให้
เอา คนไป40 โล
ครับเพิ่นบ่ให้บอกไผเลย
โอ
เพิ่นว่า
้
เพิ่นมาบอกให้ไปบ่
ครับรถใหญ่พาไปเพิ่นก็บ่ให้ไป
อืม บัดนี้พ่อไปสองคนบ่ค่ะ
ครับไปสองคนครับ
ไปลักเอาสองคนนี่นะ
จะไปสองคนเจ้าของเพิ่นมีสามคนสองเรือนของเรือนเพิ่นเลย
โอ้
เขาเอารถมาหับเลยบ่พ่อ
อืม
บ่แล้วเพิ่นบ่ให้รถไปเพิ่นให้ขี่มอไซค์ติไป
พ่อ
บอกขี่มอไซค์ไป
พ่อเอาไหม
ตะการบ่ปังคือต้นกล้วยเลยครับ
พ่อบอกเลยนะว่าเลขลักเอา
มันเป็น บนต้นกล้วยนะครับอ่ะ
ครับแบบต้นกล้วย
คือจั่งต้นกล้วยเนาะ
ครับ
เลขลักเอา
เรียกเอา
เลขรักเอา เข้ามาตลอดเลย
ครับ
เข้าทีละสองสามตัวเลยพ่อ
บางที เขาไม่ให้บอกใครด้วย แต่ FC เห็นแล้วก็อย่าบอกใครเด้อ
จะบอกใคร
อันนี้
เงียบๆ
เด้อนะครับ
คือเลขลัก
ไว้
เงียบไว้นะครับ
เอาเด้อ
แอดมินก็บ่บอกไผนี่เนาะ
เงียบเงียบไว้นะครับ
อย่าบอกใคร
เขาบอกว่าไม่ให้บอกใครนะครับ
ครับ
แต่แอดว่าจะไม่บอกใครแต่ก็แอดบินมาดู
ท่านผู้ชมเห็นแล้วก็ไม่อย่าบอกใครอย่าพูดเสียงดังเพราะเลขรักเอาเดี๋ยวคนอื่นได้ยินเนาะ
อืม
ว่ามันเข้าคือ
ค่ะ
อันนี้คือพ่อล้ำไม่ได้
ต้นกล้วยเลยล่ะ
จะเข้าเหมือน
บอกใครนะคะเป็นเลขลักเอาที่ท่านไปลักเอาทุกๆงวด
พืชผล
ผล
สกล
จังหวัดอุบลราชธานีเนาะ
อุบลอ๋อ
จังหวัดอุบลเลยเหรอพ่อ
มันเลยไปอีก
เลยอุบลไป40โลครับ
อุบลไป 40 โล
อืมค่ะพ่อเอาลงค่ะ
ครับ
รีบนับเอานะครับ
ส่งเลขโดนบ่ได้
ผมก็ว่าสิบ่บอกเดะผมเห็นมาผมก็เลย
นำมาฝากนะ ไม่ได้บอกนะนี่นำ
บอกก็บอก
อ๋อว่าสิ
มาฝากเอา
โอ้
บ่บอก
เฉย
เราโชคดีที่พ่อบอก
ว่าสิบ่บอกเห็นมาก็เลยบอก
พ่อจะเป็นเลขที่หวงนะคะเพราะเลขลักเอา
ยังไม่ออกช่องพอเพิ่ง
ครับแนวเพิ่นว่าอย่าบอกไผเด้อ
ก็มามื้อเช้าเนาะ
อย่าบอกใครเด้อ
อาจารย์อย่าบอกไผเด้อเพิ่นว่า
ๆ
บาดผมก็เห็นมาก็ลิโตนจักสิว่าจั่งใด
ครับ
ค่ะแม่นเนาะค่ะแบ่งปันเนาะค่ะ
มาว่า ครับ ไปแบ่งปัน
มาบอกกับมันจะโกหกอีกเนาะ
เหลือตน
วันนี้มาขอเลขลักเอาพ่อล้ำ
จักสิตั๋วไว้เฮ็ดหยัง ฟังผู้ทุกคนครับ
ค่ะเลขเอาเด้อนะเลขลักเอานะคะ FC นะคะก็ พ่อล้ำนะคะ เป็นคุณตาของน้องนโมนะคะวันนี้ก็มาเจอน้องนโม นะคะเหมือนกันนะคะท่านผู้ชมเนาะ ค่ะเพราะว่าวันนี้น้องไม่ได้ไปโรงเรียนนะคะ ค่ะในคลิปนี้เนาะก็ให้ FC รับชมนะคะเป็นเพียงแนวทางนะคะของพ่อล้ำนะคะแอดมินก็รู้จัก พ่อล้ำมาก็นานอยู่นะท่านผู้ชมเนาะตั้งแต่หลักกิโลแล้วก็ ปู่องค์ดำนะคะท่านผู้ชมเนาะที่พาน้องนโมนะคะไป ขอโชคลาภนะคะตามหลักกิโลนะคะตอนนั้นเนาะเดี๋ยวนี้ก็พ่อก็ลงเอาเองนะคะท่านผู้ชมเนาะก็คือพ่อล้ำเป็นตาของน้องนโมนะคะ FC นะคะ ค่ะใน แอดมินก็จะมาตามให้ FC เนาะตลอดนะคะ มาถึงบ้านของคุณตาน้องนโมนะคะ ก็ไม่พลาดนะคะที่จะให้แนวทาง นะคะกับ FC นะคะได้รับชมนะคะ
ไปกันเที่ยงคืนไปทำไม ไม่ใช่ธรรมดานะ
ค่ะ มาวันนี้นะคะ ตรง บ้านฝั่งนี้นะคะ ก็จะ มีงานนะคะ งานขาวดำนะคะ FC เนาะ ก็ไม่อยากให้มีนะคะ แต่มันก็ต้องมีนะคะ ทุกคนนะคะ ค่ะ พ่อล้ำนะคะ ก็ให้3ตัวนะ แล้วก็2ตัวนะคะ FC นะคะ3ตัว2ตัวนะคะ ก็เป็นแนวทางก็แล้วกันนะคะ วันนี้แอดมินไม่ค่อยสบายเด้อนะคะ FC นะคะ ปวดหัวนะคะ แล้วก็เวียนหัวนะคะ เวลาพักผ่อนไม่มีนะคะ FC เนาะ มีแต่งานกับงานนะคะ FC คะ ไม่ทำเราก็ต้องทำเนาะ ก็เลยหาเวลาพักผ่อนยากนะคะ FC นะ
ไปนั่งหน้าศาลเลย
ค่ะ ก็ ในคลิปนี้นะคะ ได้แอดมินลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ แนวทางของพ่อล้ำนะคะ ขอให้โชคดี ขอให้รวยๆนะคะ FC นะคะ แอดมินลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ